สวัสดีครับ ผมบูมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Big C รัชดาภิเษกนะครับ ตอนนี้ผมมาเห็นตู้ตู้หนึ่งน่าสนใจมาก นั่นก็คือตู้ ขายหน้ากากอนามัยนะครับ ซึ่ง นี่เลย ทั้งตู้นี้ก็จะมีแต่ หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่มีเป็น power bank ด้วย มาดูราคากันนะคะ ราคาก็จะ ไหนเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าสิบชิ้น สิบชิ้นห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะลองซื้อกันเลย กดสิ อ่ะพอกดแล้วจะมีให้จ่ายเงินด้วยเงินสดหรือ คิว อาร์ code นะฮะ เราจ่ายเงินสดเดี๋ยวเราจะหยอดแบงค์ร้อยเข้าไป หยอดเข้าไปแล้วนะฮะ อ่า พอหยอดเข้าไปแล้วมันก็จะร่วงลงมาอย่างนี้เลย แล้วเรารับเงินทอนยังไงอะ เงินทอนอยู่ไหนอ่ะ ยอดเงินคงเหลือห้าสิบบาท แล้วไงต่อ อ๋อเนี่ยมีปุ่ม มีปุ่ม money back ใช่ไหม อ้าวทำไมทำไมเครื่องไม่ทอนเงินอ่ะ ตอนแรกมันทอนนะ <laughs> ยังไงอ่ะ ได้ของมาแล้ว ทำไงต่อ
เมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้นะครับผมก็ได้ถ่ายไว้เล่นๆ เครื่องก็ทอนเงินนะครับ แต่ว่าทอนมาเป็นเหรียญทั้งหมดเลย แล้วเมื่อกี้ผมก็ยืนงงๆอยู่อยู่สักพักมีเจ้าหน้าที่เสื้อสีฟ้าๆคนนี้เดินเข้ามาบอกนะครับว่าเครื่อง เงินทอนน่าจะหมดเลยครับ เครื่องก็เลยไม่มีเงินทอน แต่ว่าตู้นี้สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสด แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ หน้ากากอนามัยนี้ import มาจากจีนนะครับ ไม่ได้ผลิตในไทย ราคา ห้าสิบ บาท มี สิบ ชิ้นนะครับ ประทับตาวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสาม แต่วันนี้คือวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ วันที่ถ่าย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ